สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านยนต์รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Jack Purcell RT RH นะครับ จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ มีสองสี มีดำกับขาวนะครับอ่าจะพิเศษคือเป็นแถบแถบด้านหลังจะมีเส้นนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ เป็นลายนะครับ เป็นผ้า ตัวนี้จะวัสดุอ่าข้างบนจะเป็นสี off-white นะครับ ตรงพื้นจะเป็นสีขาวนะครับอ่าก็ยิ้มลึกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มาใหม่สุดเลยนะครับ ของญี่ปุ่นตอนนี้เลยนะครับ ก็เป็นรุ่นพิเศษนะ ยี่สิบสอง เซนถึง สามสิบ เซนนะครับ แจ็คญี่ปุ่นพื้นสีฟ้าอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี สอง สีนะครับดำกับขาวนะครับ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะครับ ตรงลิ้นจะเป็นโลโก้สีทองนะครับ สวยเลยนะครับ ตรง soft จะเป็นพื้นแบบนี้นะครับ soft จะเป็น soft ของรีแลกนะครับ คือ soft ที่ถอดได้นะครับ ตัวนี้จะหนาและนิ่มด้วย สนใจทางไงทักมาได้เลยนะครับร้าน